นี่เป็นหนึ่งข้อดีนะครับที่โผล่มาให้ผมเห็นสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับนี่พระเอกของเราเลยครับน้ำมันเครื่องครับครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยถ้าเกิดบางลงเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับสวัสดีครับพบกับผมครับมดรถบ้านๆรายการที่จะพาคุณไปรีวิวรถบ้านๆนะครับดูรถบ้านๆนะครับตามสไตล์รถบ้านๆของเรานะครับวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับเจ้า gpx ที่จะต้องมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าระยะก็ถึง พัน โลแล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์เนี่ยแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าให้เช็ค oil อยู่ที่หน้าปัดด้วยนะครับนี่เป็นหนึ่งข้อดีนะครับที่โผล่มาให้ผมเห็นก็ในส่วนของพันโลแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับรายละเอียดก็มีดังนี้นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์หรือว่าเพื่อนๆเรียกกันว่าน้ำมันเฟืองท้ายก็ได้นะครับส่วนต่อมาก็คือการรั่วซึมต่างๆนะครับของจุดพวกซีลน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับคอยตรวจสอบดูครับรอบเดินเบาของเครื่องนะครับน้ำมันหล่อเย็นแล้วก็การตั้งวาล์วแต่เรื่องการตั้งวาล์วเนี่ยผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันจะต้องรื้อชุดสีทำเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยแล้วพันโลแรกผมคิดว่าวาล์วก็คงยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับส่วนเรื่องต่อมาก็คือเรื่องระบบไฟฟ้าครับพวกม่านวัดต่างๆนะครับสัญญาณส่องสว่างแล้วก็เรื่องพัดลมหม้อน้ำก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าที่ผมดูแล้วรอบแรกนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คือเรื่องยางเรื่องสายพานแล้วก็น็อตสกรูต่างๆที่อยู่กับตัวรถนะครับก็ไม่มีอะไรหลวมก็ถือว่าโอเคเลยแล้วสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยครับเรื่องเบรกก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับระบบคอมไบเบรกก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ที่จะทำก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับในวันนี้คือบอกก่อนดีกว่าคือบ้านผมเนี่ยมีเครื่องมือแต่ถามว่ายากไหมในการถ่ายน้ำมันเครื่องผมว่าไม่ยากผู้ชายทำได้อยู่แล้วผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าต้องมีเครื่องมือแล้วก็ให้อ่านคู่มือนะครับตามคู่มือที่เขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันเบอร์อะไรน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์อะไรนะครับน้ำมันเฟืองท้ายกับน้ำมันเกียร์คือตัวเดียวกันนะครับอ่าก็ตามสเปคของโรงงานบอกมานะครับที่ผมอ่านก็คือว่าน้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์สิบ สามสิบนะครับส่วนน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยก็เป็นแปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับของที่วันนี้เดี๋ยวให้ดูกันทีละอย่างเลยดีกว่าสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับนี่พระเอกของเราเลยครับน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้อที่ผมใช้คือแอมซอยนะครับต่อมาก็คือเจ้าน้ำมันเฟืองท้ายนะครับบาบูลีนะครับอันนี้เห็นขวดเก่าๆอย่างนี้ไม่ได้เพิ่งซื้อมาแล้วเก่านะครับคือเก่าเก็บครับเพราะปกติถ่ายกันเองอยู่แล้วครับก็เลยมีนะครับแล้วก็เจ้าก๊อกแกกลูกบล็อกนะครับเบอร์ที่ใช้ถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มองไม่เห็นช่างมันไม่เป็นไรก็บอกไปแล้วกันนะครับแล้วก็เบอร์สิบนะครับสำหรับถ่ายพวกน็อตน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอันนี้ก็คือเอามาสำรองเผื่อนะครับเผื่อว่าตรงไหนมันต้องใช้ออกแรงเยอะนะครับก็จะใช้เจ้าประแจแหวนช่วยนะครับครีมในการใช้เปิดฝานะครับเพราะว่าครั้งแรกน่าจะแน่นๆหน่อยถ้ามาจากโรงงานนะครับพวกฝาน้ำมันเครื่องนะครับถาดรองถ่ายน้ำมันเครื่องเก่านะครับ อันต่อมานะครับท่อสำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับใครสะดวกไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับจะรินจะเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับฝีมือใครก็ตามนั้นเลย สุดท้ายครับไซลิงครับก็ดูดเจ้าตัวนี้นะครับดูดเจ้าน้ำมันเฟืองท้ายเติมเข้าไปในส่วนของชุดเฟืองท้ายข้างหลังนี้นะครับ step แรกนะครับก็เริ่มจากการที่เอาถาดเนี่ยครับรองน้ำมันนะครับรองน้ำมันเก่านะครับก็ยื่นมาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับเจ้าหัวน็อตก็อยู่ตรงนี้นะครับคือตอนมันจะติดขาตั้งนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็พยายามหาจุดมุมที่ดีที่สุดละกันนะครับส่วนต่อมาก็คือเจ้าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคือตัวนี้ครับใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ สำหรับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับก็เพื่อนๆก็ใส่บล็อกเข้าไปนะครับแล้วก็นี่นะครับ ก็ค่อยๆไขมันนะครับออกแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดซิงครั้งแรกจากโรงงานนะครับ โอ้ เล่นตัวปิวเลยอ่าเรียบร้อยนะครับก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ก็แกกก็แกกนะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ไขออกมานะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตเจ้าตัวแหวนมิเนียมด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะตกลงไปในอ่างน้ำมันเครื่องได้นะครับก็เดี๋ยวขึ้นมาก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับซึ่งถามว่าครั้งแรกเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนแหวนมิเนียมเลยไหมก็ยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าแหวนใหม่ยังค่อนข้างหนาอยู่นะครับเอาไว้ดูครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยถ้ามันเริ่มแบนแล้วเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนนะครับนี่ก็เช็ดทำความสะอาดก็รอนะครับรอเจ้าน้ำมันเครื่อง ให้หายออกให้หมดก่อน อ่าก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยอย่างแรกเลยนะครับก็คือให้เพื่อนๆไขน็อตกลับเข้าไป ปิดเจ้ารูน้ำมันก่อนนะรูน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับ นี่นะครับคือสีน้ำมันเครื่องอ่าเพิ่งถ่ายออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่ปิดเจ้าน็อตเรียบร้อยครับก็อย่าลืมล็อกให้แน่นนะครับ นี่ใช้ตัวบล็อก ถามว่าแน่นแค่ไหน ตามภาษาบ้านๆของช่างก็คือตึงมือนะครับไม่มีประแจปอนนะครับใช้คำว่าตึงมือเอา <laughs> ก็คอยเช็คแล้วกันครับว่าอย่าให้มันอย่าให้น้ำมันมันรั่วแล้วกันก็คอยมาดูครับหลังจากที่เติมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของเฟืองท้ายนะครับก็เริ่มถ่ายน้ำมันออกก่อนเลยครับก็คือจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ เนี่ยครับก็ค่อยๆอ่าเนี่ยครับก็ ไม่แน่นมากนะครับ ก็ค่อยๆไขนะครับแล้วก็ถาดรอง ไว้ก่อนนะครับ ยกไปใกล้ๆกันกระเด็นนะครับ อืม จากนั้นนะครับก็ มาขันน็อตตัวนี้นะครับน็อตที่สำหรับใช้เติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ โดยการโดยวิธีดูน็อตเนี่ยมันจะมีข้อสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีตัวแหวนมิเนียมนะครับรองอยู่นะครับให้สังเกตดีๆนะครับอย่าไปถอดผิดนะครับเพราะตัวอื่นมันเป็นเบอร์อื่นนะครับมันมันไม่ใช่น็อตเบอร์สิบนะครับ แน่นจริงๆเหมือนเปิดซิงใหม่ๆนี่ครับ อ่า ครับก็คลายออกนะครับในจุดที่เติมนะครับเพื่อให้น้ำมันเฟืองท้ายออกได้เร็วขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แหวนมิเนียม ครั้งแรกยังสูงๆอยู่นะครับยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของเรื่องแหวนเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือครั้งแรกมันยังหนาอยู่แต่ถ้าสักครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยถ้าเกิดบางลงเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งตัวหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สี่ห้า บาทเท่านั้นเองนะครับแนะนำว่าควรเปลี่ยนนะครับอย่าปล่อยให้มันแบนติดนะครับเพราะเวลาคลายออกมันจะมีปัญหานะครับหรือว่ามันอาจจะทำให้น้ำมันเนี่ยซึมตามรูน็อตได้นะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือหลังจากที่รอเจ้าน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยออกหมดจากแข้งแล้วนะครับก็ให้ทำการปิดน็อตเข้าไปนะครับที่เดิม ปึ๊บ แล้วก็ไข ครับใช้เบอร์สิบนะครับเหมือนเดิมนะครับเบอร์สิบ แน่นขนาดไหนเหมือนเดิมครับตึงมือครับไม่ต้องแน่นมากครับโอเคแต่ก็ให้มาคอยเช็คนะครับหลังจากที่เติมไปแล้วว่ามันมีน้ำมันรั่วซึมไหมถ้ามีรั่วซึมก็ไขอัดเข้าไปอีกสักครึ่งเกลียวนะครับครับก็ส่วนต่อมานะครับก็เรื่องของน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเกรดที่ผมใช้ก็คือตามสเปคโรงงานเลยครับคือ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับแต่ว่านี่นะครับแต่ว่ายี่ห้อที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นของ Valvoline นะครับเกรด High Performance นะครับซึ่งไม่ได้ซื้อคือแต่เดิมมีอยู่แล้วก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนนะครับคือใช้ได้ด้วยกันนี่ครับก็เดี๋ยวผมจะทำการดูดขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันมันเหลืออยู่ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรเอง มิล ซี ซี เท่ากันนะครับเพื่อนๆตามสเปคโรงงานให้ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะครับ ดูมาก่อนเดี๋ยวขอไล่อากาศก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ไซลิงนะครับมันก็ต้องดึงสายยางออกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมดูดขึ้นมาเนาะแต่สำหรับคนที่ซื้อเป็นขวดหรือว่าเป็นหลอดเลยยี่ห้ออื่นต่างๆนานาตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะสามารถเสียบเข้าไปที่รูได้เลยนะครับซึ่งไซลิงผมมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีครบนะครับตามสเปคโรงงานเรียบร้อยแล้ว เอาอ่า แหมมีแถมจะไม่ออก จากนั้นก็ ปิดน็อตเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ ตึงมือครับ แล้วก็คอยมาเช็คน้ำมันว่ามีซึมไหมนะครับ ผ้าสำคัญนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับผ้าสำคัญเลยนะครับทำพวกน้ำมันนะครับติดไว้ในตลอดเวลานะครับทำเสร็จก็คอยเช็ดเช็ดเช็ดนะครับ Step ต่อไปนะครับเราก็จะไปเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็จะเป็น AMSOIL นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แต่ตามสเปคแล้วเนี่ยมันเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับแต่ที่บ้านผมมี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็เลยขอใช้เจ้า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ไปก่อนนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไปดูกันเลยครับนี่นะครับก็คือจุดที่ใช้สำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครับก็เปิดมา อันนี้พอดีผมออกแรงไปหน่อยนึงแล้วนะครับนี่ นี่ครับก้าน น้ำมันที่ใช้นะครับก็ปริมาณ แปดร้อยมิลลิลิตร นะครับส่วนที่เจ้า AMSOIL ให้มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก มิลลิลิตร นะครับแต่เขาจะมีขีดบอกนะครับก็คือถึงเลขแปดตัวนี้ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ขอเติมเลย ขอเบรกดูก่อนนะครับอ่านี่ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกนิดนะ อ่าโอเคนะครับเติมเกินไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วก็ ขอเช็ดปากให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้เจ้าแกนตัวนี้นะครับวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็เดี๋ยวผมจุ่มไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าความสูงดีพอดีหรือไม่พอดีนะครับ อ่าแล้วก็บิดออก ก็โอเคนะครับเกณฑ์บนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ ดูตามจากของ gpx ที่เป็นช่าง service ของ gpx นะครับแนะนำมานะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับเรียบร้อย ไขไขก็ระวังปีนเกลียวนะครับพลาสติกกับตัว เครื่อง โอเคครับก็เหมือนเดิมครับตึงมือ เรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์ ครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องมาทำการกดรีเซ็ตตัวปุ่มนะครับสำหรับขั้นตอนในการกดรีเซ็ตนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่ หน้าจอนะครับปรับโหมดไปที่คำว่า oil นะครับแล้วให้กดปุ่มเซตนะครับที่อยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับสองครั้งนะครับติดกันตึกๆนะครับมันจะกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ ตัวของคำว่า check oil ครับมันก็จะหายไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ทำการรีเซ็ตหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรลืมเลยนะครับคือการ warm เครื่องนะครับหลังถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับและเป็นข้อสำคัญเลยครับแนะนำเลยนะครับทุกครั้งเลยในการถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จควรที่จะ warm รถทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องแบบรถบ้านๆง่ายๆนะครับสไตล์รถบ้านๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำเองกันได้นะครับทุกคนนะครับที่บ้านนะครับใครมีเครื่องมือจัดได้เลยนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกก็เข้าตามศูนย์บริการของ gpx ก็ได้นะครับหรือว่าร้านที่เพื่อนๆไปออกรถก็ได้นะครับก็ให้ช่างเขาช่วยดูแล service นะครับตามระยะการดูแลรอบเครื่องในแต่ละระยะนะครับอันนี้ก็คือพันโลแรกแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นตัว สี่พัน โลนะครับก็เดี๋ยว สี่พัน โลเราจะทำอะไรกันมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามีการทำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวว่ากันในคลิปตอน สี่พัน โลแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเจ้า gpx drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ วาล์วตัวนี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเราจะหาคำตอบและข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนแชร์ข้อมูลต่างๆเพื่อให้เราแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเลยนะครับไลค์แชร์ Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจพวกเราด้วยและข้อสำคัญเลยติดตามครับตอนนี้อยากให้เพื่อนๆติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับเราพยายามจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทางรถบ้านๆขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย